โอ้โห เงินเดือนเข้าก็บอก สุดยอด ใช้จ่ายบัตรเครดิตก็แจ้ง เย้ ถูกรางวัลสลากออมสินก็รู้ ชีวิตดีสุดๆเลยใช่ไหมครับ ถ้ารู้เงินเข้า เงินออก หรือถูกรางวัลสลากออมสิน ทุกการใช้จ่าย แจ้งเตือนผ่านมือถือของคุณ แอดไลน์ GSB NOW เลย เราพร้อมเป็นผู้ช่วยดูแลคุณทันที แค่ยืนยันตัวตน และผูกด้วยหมายเลขบัญชีเงินฝาก สลากออมสิน บัตรเครดิต หรือสินเชื่อบัตรเงินสด แล้วกดตกลง เพียงเท่านี้คุณก็มีผู้ช่วยส่วนตัวที่คอยแจ้งเตือนทุกธุรกรรม GSB NOW แจ้งทุกยอด บอกทุกเรื่อง